Wilaibrands สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใน Channel Wilaibrands อีกครั้งหนึ่งนะคะ วิไลอยากแบ่งปันความคิดแนวคิดนะคะ ที่จะทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุขในทุกๆด้าน ไม่ใช่ว่าวิไลอยากจะแค่ขายชุดลูกไม้สวยๆให้กับคุณลูกค้าทุกคน แต่ในใจลึกๆของวิไลนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนมีความสุข มีรอยยิ้ม ในวันที่คุณอยู่ในงานมงคล คุณแต่งชุดลูกไม้สวยๆ ไปถ่ายรูป ทุกวันสามารถเป็นวันที่มีความสุขได้ค่ะ เราเพิ่มรอยยิ้มให้กับตนเอง แต่หากวันใดที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความทุกข์ คุณเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่ว่าจะเกิดจากคนรอบข้างที่รู้จักดีที่รัก หรือคนที่ไม่เคยรู้จักเขามากระทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูนะคะ ก็คือดูใจตนเองค่ะ เราต้องยอมรับว่าความเจ็บช้ำน้ำใจนั้นน่ะ มันจะอยู่กับเรายาวนานแค่ไหน พอเรายอมรับได้ว่า เอ๊ะ ความเจ็บช้ำน้ำใจนั้นมันอยู่กับเราได้ยาวนานแค่ไหนกันล่ะ เราดูเลยค่ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็น บางคนอาจจะสูญเสียคนที่รัก ทะเลาะกับคนที่รัก หรือโดนเบียดเบียน โดนโกง หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ทุกอย่างมีระยะเวลาค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกๆขณะจิตที่เราเจ็บช้ำน้ำใจ และเมื่อเรายอมรับความจริงว่าความเจ็บช้ำน้ำใจต้องอยู่กับเราระยะเวลาหนึ่ง เราจะเห็นว่าความจริงที่มันปรากฏคือมันจะค่อยๆจางลง การสูญเสีย การเสียใจมันก็จะค่อยๆจางลง หากเราตั้งสติตั้งหลักใจของเราได้นะคะ แล้วเราตั้งความคิดของเราได้ ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ ว่าทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เรามองคนรอบข้าง สิ่งรอบข้างของเราเป็นแก้วใบหนึ่งค่ะ ที่มันมีโอกาสแตก และมันต้องแตกแน่ๆ เพราะในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่มันจะยืนยง ยั่งยืนตลอดไปถาวร เมื่อมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นนี้แล้ว เวลาที่แม่ๆ หรือเพื่อนๆ หรือแฟนคลับ Wilaibrands เห็นแล้วเรารู้ทันนี่ ว่าเออ เฮ้ย ความทุกข์ในชีวิตมันจะต้องมีเกิดขึ้น เราก็อย่าเอาใจ เราอย่าเอาความคิดของเราไปหล่อเลี้ยงความทุกข์ หากเราไม่เอาใจเอาความคิดของเราไปหล่อเลี้ยงความทุกข์แล้วไซ ความทุกข์นั้นมันจะค่อยๆจางและลดหายลงไป เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่คุณรู้สึกว่าทุกข์เหลือเกินทุกข์แสนสาหัส ให้คุณกลับมามองที่ใจของตนเองนะคะ เอ๊ะ เราทุกข์เพราะใคร ใครคนนั้นสำคัญชะไหน แล้วตัวเรานั้นสำคัญมากกว่าใครคนนั้นหรือไม่ รักตัวเองให้เป็น เมื่อเราเห็นความสำคัญของตัวเองนะคะ เราก็จะตั้งต้นใจว่าโอเค let's go again Let it be again ลองทำมันใหม่สิ ลองตั้งใจมันใหม่สิ โตขึ้นมาได้นะคะ จากที่เราคลอดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะคะ หรือเราเกิดมาเนี่ย กว่าเราจะฝึกหัดเดินกระโดดพูดคำแรกออกมาได้เนี่ย มันก็ไม่ง่าย เราเลี้ยงศักยภาพแห่งความสุข ดีกว่าเราเอาความคิดไปเลี้ยงความทุกข์นะคะ คนส่วนใหญ่ทุกข์เพราะคิด เพราะรู้ไม่เท่าทันความคิด ไม่ได้ทุกข์เพราะถูกกระทบณจังหวะนะนั้นๆ จังหวะนั้นๆหมายถึงว่าโอเคแหละ เราอาจจะเสียใจเพราะคำพูดใครบางคนณเวลานั้น เขาอาจจะด่าทอเรา แต่เมื่อจบเวลานั้นแยกย้ายกันไป เราก็ยังเอาความคิดในอดีตมาหล่อเลี้ยงความทุกข์ ความโกรธ ความเศร้า ความเสียใจ ความเจ็บปวดทุกข์ หรือคนที่อาจจะถูกทำร้ายทางกาย ทางใจก็แล้วแต่ เราต้องถอดถอนตัวเองออกมานะคะ เดินออกมาจากความทุกข์เหล่านั้น ให้คุณค่ากับตัวเอง ให้คุณค่ากับชีวิตตัวเอง คนเราเกิดมานะคะ เพื่อหาทางออกจากทุกข์ ไม่ว่าจะหาทางออกจากทุกข์ทางโลก หรือไม่ว่าจะหาทางออกจากทุกข์ด้วยทางธรรม ถ้าเรารู้ใจตนเองแล้วนั้น เราจะหมดทุกข์ได้เร็วค่ะ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น เรารู้เท่าทันใจตนเอง เราจะสามารถตั้งหลักใจได้เร็วนะคะ ฝึกสติ ฝึกเจริญสติคือการเอาชนะความทุกข์ทั้งปวงค่ะ วิไลอยากให้ทุกคนเอาชนะความทุกข์ได้ในภพชาตินี้นะคะ ข้อความเหล่านี้ที่วิไลพูด วิไลได้ยินได้ฟังจากการฟังธรรมะ มาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วกลั่นกรองออกมาจากใจ กลั่นกรองออกมาจากตัวอย่างที่เห็นจากคุณแม่ของวิไล คุณแม่สุภาพรแซ่เฮง ที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าข้อความข้อมูลหรือเสียงวิไลที่ไปทำให้ใครฉุกคิด แล้วเกิดสติเกิดความสุขในปัจจุบันขณะก็ตาม หากเกิดความสุขเหล่านั้นขึ้นแล้ว วิไลขอให้อานิสงส์เหล่านี้ ตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ คุณของพระพุทธเจ้า คุณของผู้มีคุณ และคุณของพ่อแม่ของวิไลนะคะ และตอบแทนคุณของลูกค้า Wilaibrands ทุกคนที่ได้ให้การสนับสนุนให้วิไลมาอยู่ในจุดนี้ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่รับฟังมาจนจบคลิปนี้นะคะ วิไลหวังว่าคลิปแบบนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขขึ้นไม่มากก็น้อย อยากเห็นทุกคนมีความสุขนะคะ ด้วยรักจากใจ Wilaibrands ค่ะ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใคร Wilaibrands คือใครนะคะ Wilaibrands นะคะก็คือแม่ค้าค่ะ ขายชุดลูกไม้ยี่ห้อ Wilaibrands มาแบ่งปันแนวคิดนะคะ ซึ่งวิไลมีหน้าร้านอยู่ที่อาคารโครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อย กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ เราทำการค้าอะไร เราค้าขายชุดลูกไม้สำหรับแม่เจ้าสาวสำหรับข้าราชการสำหรับคนที่อยากจะใส่ชุดงานบุญงานบวชงานการกุศลต่างๆค่ะ แล้วส่วนหนึ่งของรายได้วิไลนะคะ วิไลก็นำถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในงานบุญต่างๆ ซึ่งทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมแบ่งปันชุดลูกไม้ Wilaibrands ไปเนี่ย จะได้รับชุดสวยรวยบุญ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนวิไลก็อธิษฐานใจให้คุณมีความสุขทุกประการนะคะ อยากเห็นคุณแม่ๆมีความสุขทุกประการนะคะ แล้วพบกันใน Channel ดี Wilaibrands ค่ะ วิไลมีชุดสวยๆมากมาย ที่มีคลิปวิดีโอและไลฟ์สดอยู่ในทาง Facebook ด้วยนะคะ ด้วยรักจากใจ Wilaibrands ทุกข์ให้รู้เท่าทัน แล้วเราจะพ้นซึ่งความทุกข์ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ Wilaibrands บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ